นี่ครับลูกนกเขาใหญ่นะครับ วิธีป้อนอาหารลูกนกเขาใหญ่ นี่ครับ ผมใช้ข้าวข้าวสารครับข้าวเหนียว เอามาแช่น้ำนะครับแล้วก็บดบดบดผสมกับหัวอาหารนะครับ หัวอาหาร หัวอาหารหมูเล็กนะครับ นี่ครับเจาะดู เจาะดูแล้วก็ เอาพื้น ลูกนกเขา ใหญ่นะครับลูก เป็นนกป่า ได้มาตัวหนึงย่านบ่รอดอยู่นี่ครับได้มาสองตัว พ่อไปเอามาให้ เบิ่งมันตัวนี้ย่าน จักสิรอดบ่รอดครับมันน้อยหลาย ถึงมันบ่ เนี่ยมันอาการตัวแข็งครับ อาการอาการมันเป็นตัวตัวแข็ง เนี่ย มันก็สิเป็นพ่อแม่บ่ได้ให้ เมียมันครับมันเลย หิว เออผมพยายามเอาน้ำให้มันกินถึงเหนียงมันบ่ย่อยครับ นี่นี่นี่ เหนียงเหนียงมันบ่ย่อยนี่ อ่ะ ผมเอาน้ำให้กินนี่กินน้ำดีครับ เดี๋ยวสิเอาน้ำให้กินอีกตัวนี้ มันอีกตัวนี้ เราจะได้ป้อนแล้วนี่ นี่ครับ ถุงหัวอาหารป้อนเลย ป้อนกัน นี่ครับ อืม โอ้ เดี๋ยวเลยครับ สิ ถ่ายให้เบิ่งใหม่อยู่ โอ้ ใส่หากินนี่นี่แหละครับ